ขีดขีดขีด Intro สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่กำลังถูกจับตามองจากทั่วโลก นั่นก็คือ J สิบ ซี J สิบ ซี เครื่องบินรบที่ถูกขนานนามว่าเหยี่ยวมรกตแห่งท้องฟ้า ด้วยความเร็วความคล่องตัวและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ขีดขีดขีด บทที่ หนึ่ง ประวัติและการพัฒนา โครงการ J สิบ เริ่มต้นขึ้นในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ โดยสาธารณรัฐประชาชนจีนมีความต้องการสร้างเครื่องบินขับไล่ที่สามารถแข่งขันกับรุ่นทันสมัยของตะวันตกและรัสเซีย การพัฒนานี้ถูกมอบหมายให้กับ Chengdu Aircraft Industry Group ซึ่งอยู่ภายใต้ เอ วี ไอ ซี รุ่นแรกของ J สิบ ถูกเปิดตัวในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และได้รับการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง จนในที่สุด J สิบ ซี ก็ถือกำเนิดขึ้นพร้อมระบบเรดาร์ aesa เทคโนโลยี Steel Coating และสมรรถนะขั้นสูง ขีดขีดขีด บทที่ สอง การออกแบบและเทคโนโลยี J สิบ ซี เป็นเครื่องบินขับไล่เดี่ยว Single Engine Multirole Fighter โครงสร้างลำตัวทำจากวัสดุคอมโพสิตเพื่อลดน้ำหนักและเพิ่มความแข็งแรง ดีไซน์ปีกแบบ delta wing ผสมกับ canard foreplane ช่วยให้คล่องตัวสูงมาก ระบบควบคุมการบินเป็นแบบดิจิตอล fly-by-wire ทำให้ตอบสนองรวดเร็วและแม่นยำ ระบบเรดาร์ aesa Active Electronically Scanned Array สามารถตรวจจับเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกันในระยะไกลกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร นอกจากนี้ยังมีระบบ ไอ อาร์ เอส ที Infrared Search and Track ที่สามารถตรวจจับเครื่องบินข้าศึกโดยไม่ต้องเปิดเรดาร์ ลดโอกาสถูกตรวจจับ ขีดขีดขีด บทที่ สาม สมรรถนะการบิน ความเร็วสูงสุด แมท สองจุดศูนย์ เพดานบิน สองหมื่น เมตร อัตราการไต่สูง สามร้อย เมตรต่อวินาที รัศมีทำการรบ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เครื่องยนต์ ดับเบิลยู เอส สิบ บี ไทแฮงเทอร์โบฟานให้แรงขับมากกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลกรัมพร้อมระบบ Afterburner ความสามารถในการทำมุมโจมตีสูง High Angle of Attack ทำให้เหมาะสำหรับการสู้รบแบบ dogfight ขีดขีดขีด บทที่ สี่ ระบบอาวุธ J สิบ ซี สามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายประเภท พี แอล สิบห้า จรวดอากาศสู่อากาศระยะไกลพร้อม seeker แบบ Active Radar พี แอล สิบ จรวดอากาศสู่อากาศระยะใกล้ใช้เทคโนโลยี Imaging Infrared Homing จรวดโจมตีภาคพื้นดิน เค ดี แปดสิบแปด ระเบิดนำวิถี แอล เอส หก ปืนกล ยี่สิบสาม มิลลิเมตร ภายในลำตัว ขีดขีดขีด บทที่ ห้า อิเล็กทรอนิกส์และระบบป้องกันตัว ระบบ Electronic Warfare Suite สามารถรบกวนสัญญาณเรดาร์ของศัตรู มีระบบเตือนการถูกล็อกเป้า อาร์ ดับเบิลยู อาร์ และการยิงพลุสัญญาณความร้อนเพื่อตัดการติดตามจากจรวดนำวิถี ขีดขีดขีด บทที่ หก ผู้ใช้งานทั่วโลก กองทัพอากาศจีน พี แอล เอ เอ เอฟ เป็นผู้ใช้งานหลัก กองทัพอากาศปากีสถานสั่งซื้อและใช้งานในภารกิจลาดตระเวนและสกัดกั้น มีข่าวว่ากองทัพอากาศไทยกำลังพิจารณาเพื่อนำมาเสริมกำลังรบแทนรุ่นเก่าบางรุ่น ขีดขีดขีด บทที่ เจ็ด การเปรียบเทียบ เมื่อเทียบกับ เอฟ สิบหก วี ของสหรัฐอเมริกา J สิบ ซี มีความสามารถใกล้เคียงแต่ราคาต่ำกว่า เมื่อเทียบกับ เอส ยู สามสิบห้า ของรัสเซีย J สิบ ซี อาจด้อยกว่าในเรื่องพลังเครื่องยนต์ แต่ชนะในด้านความคล่องตัวและเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ ขีดขีดขีด บทที่ แปด ทำไมไทยถึงสนใจ ราคาที่คุ้มค่า ระบบเรดาร์ aesa และจรวด pl สิบห้า ที่สามารถต่อกรกับเครื่องบินรุ่นใหม่ได้ การบำรุงรักษาที่ง่ายกว่าเครื่องบินตะวันตกบางรุ่น ขีดขีดขีด สรุป J สิบ ซี เป็นเครื่องบินขับไล่ที่ผสมผสานระหว่างความเร็ว ความคล่องตัวและเทคโนโลยีล้ำสมัย เหมาะสำหรับกองทัพที่ต้องการความคุ้มค่าและประสิทธิภาพสูง ขีดขีดขีด โอ ยู ที อาร์ โอ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้นะครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ